สวัสดีทุกๆคนนะฮะผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ Sofvics Ichibansho Godzilla จากทาง bandai นั่นเองนะฮะ ซึ่งบอกตรงๆก่อนว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างมีความตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นหนึ่งผลงานของอาจารย์ยูจิซาไกต้นแบบจากอาจารย์ยูจิซาไกนั่นเองของ Godzilla ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ผมก็เลย ทนไม่ไหวละที่อยากจะเห็น detail ของรายละเอียดต่างๆที่เขาจะเก็บมาในงาน Mass Product นะฮะว่าจะเป็นยังไงซึ่งตัวเนี้ยทุนเดิมเนี่ยมันจะเป็นงานจับฉลากนะฮะแต่อันเนี้ยจะเป็นเวอร์ชันที่ผม pre มาอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแตกต่างกันหรือเปล่าเพราะว่าเห็นว่าเห็นเขาว่านะว่ามันแตกต่างกันบ้างนะฮะอ่ะหน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะผมก็จะเป็นพื้นหลังดำมีตัวภาพของอ่าตัว Product จริงๆนะฮะแล้วก็เป็นโลโก้ต่างๆเป็นอธิบายต่างๆ Sofvics อ่าอะไรประมาณ Sofvics Bandai โลโก้โตโฮอะไรก็ว่าไปนะฮะผมก็ตามระเบียบนั่นเองข้างบนก็จะเป็นนี่นะฮะแบนเนอร์ของ Godzilla vs Kong นั่นเอง Sofvics Godzilla ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นรูป เช่นกันนะฮะผม ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นรูป promo มุมต่างๆนะฮะผมอ่า เดี๋ยว ข้างๆสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น รูปภาพของเจ้า Godzilla นะฮะกับ detail Sofvics อะไรพวกนี้อ่ะ ไม่รอช้านะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดเจ้านี่กันเลยดีกว่านะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่กับ Sofvics Godzilla Ichibancho นั่นเองนะฮะผมซึ่งความยาวของเขาตั้งแต่หัวจรดหางเนี่ยก็จะอยู่ที่สามสิบห้าเซนติเมตรนะฮะส่วนส่วนสูงนี่ก็จะอยู่ที่ยี่สิบเซนติเมตรนั่นเองลักษณะของเจ้า Godzilla เนี่ยก็มาในรูปแบบที่เหมือนทำท่าที่จะพร้อมอ่าเหมือนกำลังจะ โจมตีอะไรสักอย่างนะฮะเป็นท่าทีที่ดูอ่า ถึกทนแล้วก็ทะมัดทะแมงนะฮะเป็นดูท่าทีที่แบบ aggressive มากรวมถึง detail ของอ่าปากที่เขาที่ดูกำลังคำรามอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มือของเขาเนี่ยที่กวางกางออกมาเนี่ยให้ลักษณะที่ อ่าดู น่ากลัวแล้วก็ดูพร้อมที่จะจู่โจมอยู่ตลอดเวลานะครับผมสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ detail โอเคนะฮะซึ่งก็สอดคล้องกับราคาก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมตื่นเต้นอย่างที่บอกต้นคลิปนะครับว่าเป็นงานต้นแบบเนี่ยเป็นของอาจารย์ยูจิซาไกก็เลยค่อนข้างคาดหวังว่า detail แล้วก็การ sculpting การปั้นต่างๆเนี่ยน่าจะดูดีแล้วก็อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ดูดีแล้วก็สมหวังแล้วกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ detail ของเจ้า Godzilla ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อ Sofvics นี่เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเอาฐานมันลงไปก่อน นี่นะฮะลักษณะการยืนของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ ที่พร้อมที่จะชาร์จ เข้าสู่ข้างหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่าการยืนเนี่ยก็อาจจะต้องใช้อะไรค้ำหางนิดนึงเพราะว่าถ้าเข้าใจถูกเนี่ยก็คือตัวต้นแบบเนี่ยเขาจะยืนเอนไปทางด้านหน้าเล็กน้อยแบบนี้นั่นเองนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ตัวฟิกเกอร์ Mass Product มันออกมาเนี่ยหางเนี่ยก็ต้องชิดที่พื้นแต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ข้อติใหญ่อะไรนะฮะโดยตัวเนี่ยก็เก็บ detail ออกมาได้ดีมากๆนะฮะ เราจะเห็น detail ตรงช่วงเกล็ดเนี่ยอยู่ครบเลยนะฮะ ความลึกความมีมิติความคมของตัวเกล็ดเนี่ยผมว่าตัวงาน Mass Product เขาทำออกมาได้ โอเคเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดู detail การปั้นนะฮะพูดถึงแค่ในส่วนของการปั้นก่อนนั่นก็คือบริเวณส่วนด้านหน้าเราจะเห็นการเก็บ detail ต่างๆนะฮะตรงของช่วงที่เป็นเกล็ดคอบริเวณโครงกระดูกหน้ากระโหลกของเขานะฮะการเก็บ detail ฟันต่างๆว่าเขาทำออกมาได้โอเคเลยนะฮะ นี่ แล้วถ้าเรารวมไปถึงดูบริเวณครีบเนี่ยเราก็จะเห็น detail ต่างๆไม่ว่าจะเป็นร่อง detail ของครีบอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเกล็ดแล้วก็เป็นพวก ผิวหนังเกล็ดผิวหนังต่างๆซึ่งบนเกล็ดผิวหนังอีกทีเนี่ยก็จะมี detail เก็บนะฮะเป็นร่องเป็นรอยต่างๆไม่ได้เรียบนะฮะซึ่งถ้าดูโดยรวมทั่วตัวเนี่ยก็ไม่มีจุดไหนที่เรียบเลยนะฮะเรียกได้ว่าตัวงาน Mass Product ของเขาเนี่ยทำออกมาโอเคเลยนะฮะบริเวณหน้าอกก็ จะเป็นสไตล์ของ Godzilla นะฮะมีการลงสีที่เป็นอ่านอกจากสีน้ำตาลไปเล็กน้อยก็จะเป็นน้ำตาลแดงนะฮะ ประมาณน้ำตาลแดง นี่ ผมว่า detail ตัวนี้เนี่ยเก็บออกมาได้โอเคมากนะสำหรับงานในราคาประมาณนี้นะครับผม ดูครีบดูอะไรนะฮะไล่ไปถึงบริเวณตั้งแต่ช่วงหลังเนี่ยไปถึงตรงช่วงต้นหางนะฮะไปถึงปลายหางเนี่ย รายละเอียดต่างๆเนี่ยว่าอยู่ครบนะฮะผมความคมของตัวครีบหลังแล้วก็ไล่ที่ไล่ไปถึงตัวช่วงหางเนี่ยเรียกได้ว่าคมมากๆนะฮะถ้าตกใส่เท้าเนี่ยก็อาจจะมี เลือดตกยางออกกันบ้างนะฮะผม นี่ แต่ว่าก็สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะมีข้อติบ้างเล็กน้อยนะฮะนั่นก็คือ นี่การลงสีนะฮะซึ่งอันนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ย การลงสีนะเขาลงสีด้วยมือทุกๆตัวนะฮะผม ก็สำหรับตัวที่เป็น price A หรือว่าตัวที่ไม่ใช่ตัวนี้นะฮะก็คือเป็นตัวที่จับฉลากมาจริงๆเนี่ยของอิจิบันกุจิเนี่ยก็อาจจะมีการลงสีที่น่าจะดีกว่านี้เท่าที่เห็นแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เขาก็ลงสีประมาณนี้ทุกตัวนะฮะซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าสีของเขาเนี่ยก็จะมาในรูปแบบน่าจะเป็นช่วงกลางวันนะฮะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของสีน้ำตาลกับตัดกับสี charcoal ทั้งตัวนะฮะก็ดูดีสุดๆนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะตัดแบบเรื่องการ detail การลงสีที่แน่ๆก็คือบริเวณช่วงส่วนหัวนะฮะ นี่ มันค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดค่อนข้างอ่า ยังไงเดียไม่ถึงกับชุ่ยแต่ก็แต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะฮะ อ่ะแต่ว่าก็เข้าใจได้สำหรับงาน mass product ระดับนี้นะฮะทำออกมาได้ขนาดนี้เนี่ยผมว่าโอเคแล้วมากๆเลยนะฮะ ก็เป็นตัวหนึ่งเลยจริงๆที่ผมว่าคุ้มค่ากับราคาแล้วก็การตัดสินใจนะครับผม โหสวยสวยสวยเอาเอาจริงๆคือสวยเลยนะฮะสำหรับ pose ท่าของเขาเนี่ยเขาก็จะมาในรูปแบบที่ อ่าท่าที่จะกำลังโจมตีอยู่บริเวณด้านหน้าใช่ไหมฮะตั้งแต่หัวจรดหางเนี่ยถ้าเรา pose ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยตั้งโชว์ไว้ลักษณะนี้เนี่ยเราจะเห็น detail ครบเลยตั้งแต่บริเวณส่วนกะโหลกนะฮะไล่มาถึงช่วงคอแขนขาครีบด้านหลังเนี่ยคือถ้า pose บริเวณนี้เนี่ย โชว์เห็นเห็นเลยนะฮะหรือว่าถ้าดูบริเวณนี้เนี่ยก็ดูดุดันไปอีกแบบนะครับผม ด้านหน้านี่ก็ลักษณะ posture ต่างๆโอเคเลยนะฮะด้านข้างเนี่ยอันนี้ก็จะใกล้เคียงกับ banner ที่เป็นตัวโปรโมทหนัง Godzilla versus Kong ของทุกทุกๆอันนะฮะผมก็ดูใกล้เคียงนะฮะที่เป็น Godzilla เนี่ยกำลังจะเข้าโจมตีคองที่บริเวณอยู่ข้างๆนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวจับหมุนตัวให้ดูกันอีกสักรอบนะฮะดูโดยรวมๆเนี่ยผมว่าฟิกเกอร์อ่า Sofvics Godzilla Ichibancho ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะถ้าเทียบกับราคาตลาดณตอนนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จะ worth picking up ก็คือคุ้มค่ากับราคานั่นเองนะฮะ ก็ detail ต่างๆตั้งแต่หัวจรดหางเนี่ย เขาไม่ได้หายไปไหนเลยก็คือตัว mass product เนี่ยก็ยังเก็บรายละเอียดความลึกความมีมิติของครีบความคมของ detail ต่างๆเนี่ยมันก็ยังอยู่ครบนะฮะรวมถึงท่า pose เนี่ยมันก็เป็นท่าลักษณะ pose ที่ เราดูเราก็รู้ว่ามันเป็นก็อตซิลล่าของ Legendary อ่ะเออมันดูดุมันมีดูมีความมีพลังมันดูมันดูพร้อมที่จะเข้าตีตลอดเวลานั่นเองนะฮะมันก็สวยงามไปในรูปแบบของมันนะฮะ ซึ่ง น้ำหนักแล้วก็ขนาดของมันเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะฮะผมสำหรับงานในราคานี้แล้วก็สเกลประมาณนี้นะฮะความยาว สามสิบห้า เซนความสูง ยี่สิบ เซนเนี่ยผมว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยเนี่ยเก็บตัวนี้ตัวหนึ่งก็โอเคนะฮะถ้า pose โอเคแล้วน้ำหนักก็โอเคขนาดก็โอเคนะดูดี กำลังพอพอดีพอเหมาะนะฮะไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป แต่ว่าถ้าเรื่องการติเนี่ยก็ต้องมีจุดหนึ่งแน่ๆเลยคือการลงสีนะฮะผมแต่ว่าก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องของ mass production นะฮะการลงสีด้วยมือทุกๆชิ้นเนี่ยมันไม่ได้ perfect อะไรขนาดนั้นแต่ว่า ผมว่าถ้าส่วนรวมเนี่ยโดยรวมมันก็ไม่ได้แบบขั้นถึงขั้นทุเรศหรือว่ารับไม่ได้นะฮะแต่ก็อาจจะมีบริเวณหน้านิดนึงที่เหมือน เหมือนกินหมากเลยอะฮะอ่านั่นแหละแต่ก็เข้าใจได้นะฮะกับงานราคานี้แล้วก็เกรดขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้ว สำหรับใครที่ลังเลแล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยก็สายแฟนๆพี่หมี Legendary เนี่ยห้ามพลาดแน่นอนนะฮะสำหรับเจ้า Sofvics Ichibansho Godzilla นั่นเอง อ่ะโอเควันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะฮะก็ ผมกับเจ้าโต Godzilla เนี่ยก็คงต้องขอปิดคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีครับทุกๆคน